รางวัลคู่ขวัญแห่งปี Popular Couple of the Year เอ็ม ไอ หนึ่ง กองทัพพีค มิ้นท์รันรวี เอ็ม ไอ สอง เข้มหัสวี มุกดา นรินทร์รัก เอ็ม ไอ สาม ปอเช่ ศิวกร มาเบล สุชาดา เอ็ม ไอ สี่ อเล็ก ธีรเดช โบเมลดา เอ็ม ไอ ห้า นุกธนดล ปายปายโอริโอ เอ็ม ไอ หก เจมส์จิรายุ เบลล่ารานี เอ็ม ไอ เจ็ด เทศไมรอน อุ้มอิสยา เอ็ม ไอ แปด เอมสันเพชร เชอปรางอาริกุล เอ็ม ไอ เก้า เก้า นพเก้า พีพี ปุณปรีดี เอ็ม ไอ หนึ่งศูนย์ แอฟ ทัศออน นนกุล ชานนท์ ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบผ่าน สาม ช่องทาง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด โหวต หนึ่ง คะแนน ครั้งละ หก บาท หมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก โหวต สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ mayatv คูปอง Big Vote หนึ่ง ใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ โหวตผ่านระบบ ONLINE ดับเบิลยู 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 ดอท maya ขีด channel ดอท คอม สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้